สนับสนุนรายการโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต เมื่อวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม 2559 ที่ผ่านมา บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดกิจกรรม Regent of Siam by กรุงไทยแอคซ่า เพลินพินิจนิทัศน์รัตนโกสินทร์เพื่อเติมความสุขให้กับลูกค้าคนพิเศษส่งท้ายปี พาลูกค้าเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีอายุกว่า 200 ปี ร่วมดื่มด่ำไปกับมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของแผ่นดินสยาม ทางนี้ได้รับเกียรติจากคุณพฤตยาสัจจศิลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคุณชัยวัฒน์เทพทวี ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กร อาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์ร่วมกันกล่าวต้อนรับลูกค้าคนพิเศษ พร้อมนำเยี่ยมชมนิทัศน์รัตนโกสินทร์โดยรอบ หลังจากนั้น รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ที่เมธาวลัยสอนแดงภัตตาคารอาหารไทยสุดคลาสสิก ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจเป็นอย่างมาก
ดีใจมากที่ได้มาร่วมนะคะ อยากจะให้มีเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่กรุงไทยแอคซ่าเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะ ประทับใจน้องๆทุกคนเลย ไม่ว่าจะเรื่องอาหารเรื่องการบริการหรือว่าอะไรต่ออะไรนะคะ ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ รวมทั้งสมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ทุกคนเนี่ยน่ารักแล้วก็อัธยาศัยใจดีทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่จัดได้ลงตัวแล้วดีมาก แล้วก็ทางกรุงไทยแอคซ่าก็เลือกกิจกรรมที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกๆคนได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไปพร้อมๆกันในตัว
ทุกกิจกรรมของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจัดขึ้นภายใต้แนวคิดการมีลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง เพื่อให้ลูกค้าของเรามีประสบการณ์เชิงบวก และสามารถเลือกรูปแบบการใช้ชีวิตแบบที่ทุกคนปรารถนา รวมทั้งสามารถเลือกวางแผนชีวิตและครอบครัวให้เหมาะสม และตรงกับความต้องการ แล้วพบกับกิจกรรมสำหรับลูกค้าคนพิเศษ จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตตลอดปี 2560 สนใจสมัครเป็นลูกค้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1159 หรือเว็บไซต์กรุงไทยแอคซ่า .co.th.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ยืนอยู่ที่โรงละครนะครับชื่อดังของมาเก๊านะครับนี่เลยมาชมโชว์นี่ The House of Dancing Water นะครับก็เป็นโชว์ที่ใช้น้ำถึง 1 ล้านแกลลอนนะฮะแล้วก็ลงทุนไปถึง 250 ล้าน US ดอลลาร์นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้แถวเริ่มจะยาวแล้วนะฮะนี่ผมได้ ticket ไปแล้วงั้นเดี๋ยวผมไปต่อแถวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปชมกัน
โลกใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือน
และตอนนี้ครับท่านผู้ชมผมก็อยู่ในร้านขายของฝากในโรงละครแห่งนี้นะครับวันนี้ผมจะมาเลือกของฝากไปฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าของเพียบเลยนะครับฝั่งนี้เต็มเลยไป เฮ้ยท่านผู้ชมครับผมได้ยินเพลงเหมือนเพลงไทยนะฮะดังมาจากแถวๆนี้นะฮะนี่เลยครับ นี่เลย สินค้าตัวนี้นะฮะก็คือลำโพงนั่นเองนะครับผมอ๋อ และดูนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ย ก็จะมีน้ำพุ่งออกมาเป็นจังหวะนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะฮะเพราะว่าชื่อโชว์ที่นี่คือ The House of Dancing Water นะครับผมนี่ ฮะ แต่ว่าน้ำอยู่ข้างในนะครับมันคือออยนะฮะ ไม่ต้องกลัวตะไคร่ขึ้นฮะตะไคร่ไม่ขึ้นแน่นอนโอเคครับผมตัดสินใจได้แล้วผมเลือกนี้แหละเพราะว่าเขาเปิดเพลงผมอยู่เลือกชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าอยากได้รางวัลชิ้นนี้ต้องทำยังไง ไปดูเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่า วัดที่คนมาเก๊านิยมไปแก้ชงนั้น ชื่อวัดอะไร พิมพ์ U1 วัดลินไทย พิมพ์ U2 วัดเป่ากง ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 45 154 และ 214 จะได้รับลำโพง Water Dance จำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2560 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook The First TV ไทยในสัปดาห์หน้า
ย้ำนะครับท่านผู้ชมยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับมีแค่3รางวัลเท่านั้นนะฮะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะที่เรามาเที่ยวมาเก๊าแบบนี้แบบสนุกสนานแบบนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเลยครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Canon Printer เสื้อผ้าจากนอติก้าสายการบินแอร์เอเชียและที่ขาดไม่ได้นะครับผมการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับโซเชียลมีเดียของรายการของเรานะครับนี่เลย follow ด้านล่างนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับกด follow แล้วฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับเสียดายมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party. The First Ultimate, The First Ultimate. Oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin Tiwi.